ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้เมเม่ก็พาทุกคนมาที่ออฟฟิศ KNS ของเรานะ
อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของอาคารภายนอกนะ ออกแบบเป็นทรงตัวยูอ่า เปิดเข้ามาข้างในซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปก็เจอโถงรับแขก แล้วก็มีสวนเล็กๆให้นั่งชมด้วย เปิดเข้าไปอีกนิดนึงก็จะเจอห้องครัวซึ่งอยู่ลึกสุด ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกข้างล่างนะ อ่า แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดไปชั้นสอง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกซ้ายมือก็จะเป็นห้องที่เป็นเกี่ยวกับเอกสาร ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นบัญชีกับโฟร์แมนที่เราทำงาน และนี่ไงคือห้องประชุม และนี่ก็คือห้องน้ำที่รับแขกข้างบนนะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเมเม่กับเคมเอง
อ่า แล้วถ้าใครอยากได้บ้านสวยๆ ออกแบบไม่ซ้ำใคร และทำสินเชื่อฟรี ออกแบบฟรี ต้องติดต่อ KNS นะครับผม ครับ เย้